คลิปนี้ต้องบอกเลยครับว่าเด็ดมากๆเลยนะครับ ใครที่อยากรู้เทคนิคเด็ดๆที่ปั้นเงินเล็กไปเงินใหญ่ได้ถึง หนึ่งพัน เท่า วันนี้นะครับต้องดูให้จบนะครับทุกคนขึ้นอ่าผมซื้อขึ้นแล้วครับอ้าวสวยครับโอเค โอ้โหไม้นี้นะครับโชคดีมากขอ all in อีกหนึ่งไม้ทุกคน สวัสดีครับผมโค้ชธีร์นะครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับทุกคนคลิปนี้ต้องบอกเลยครับว่าเด็ดมากๆเลยนะครับใครที่อยากรู้เทคนิคเด็ดๆที่ปั้นเงินเล็กไปเงินใหญ่ได้ถึง หนึ่งพัน เท่า วันนี้นะครับต้องดูให้จบนะทุกคนก็มีสมาชิกท่านหนึ่งนะที่ดูไลฟ์ผมอยู่นะครับสอบถามบอกว่าเนี่ยอยากให้โค้ชปั้นจากเงิน สามร้อยห้าสิบ บาทนะกลายเป็น สองหมื่น ให้ดูหน่อยสมาชิกหลายๆท่านบอกว่าบางคนมีเงินไม่ได้เยอะมากนะครับแต่มันจะสามารถทำเงินก้อนใหญ่ได้หรือเปล่าผมก็เอามาคิดนะครับว่าเราจะใช้เทคนิคอะไรดีนะครับที่มันจะทำให้เงินแค่ก้อนเล็กๆนะครับหลักไม่ถึง หนึ่งพัน บาทเนี่ยเติบโตนะครับไปจนถึงหลักหมื่นบาทวันนี้นะครับผมก็เลยลองมา challenge ตัวเองดูว่าผมจะสามารถปั้นเงินจาก สี่ร้อย บาทนะแล้วมาดูกันว่าผมจะสามารถทำกำไรได้กี่เท่าของเงินทุนนะครับทุกคนก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปนะครับการที่เราจะเทรดนะมันคือความเสี่ยงที่สุดนะครับคลิปนี้นะครับห้ามนะครับเอาเงินเยอะมาทำโดยเด็ดขาดถ้าใครอยากจะปั้นกองเล็กๆนะครับก็เอาเงินแค่ก้อนเล็กมาลองปั้นดูถ้าเสียแล้วคุณก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะเงินไม่ได้ก้อนใหญ่มากแต่ถ้าใครกะหวังรวยนะครับเงินก้อนใหญ่นะครับเพื่อจะมาแลกกับเงินหลักแสนหลักล้านเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับคลิปนี้ก็ถือว่าเรา challenge ตัวเองนะครับปั้นจากกองเล็กไปกองใหญ่นะครับตอนนี้ผมใช้โบรกเกอร์ที่ชื่อว่า แปด เอ็กซ์ Trade นะครับเป็นโบรกเกอร์ที่มีความมั่นคงเปิดจากต่างประเทศมาประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้วแล้วก็มาทำตลาดในเมืองไทยได้ สองถึงสาม ปีแล้วนะครับเติมเงินถอนเงินเป็นเงินบาทได้เลยนะครับแล้วก็ถอนเงินได้เร็วด้วยนะใครที่ยังไม่มีใช้ก็สามารถสมัครนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้มีลิงก์ให้นะแล้วก็ผมขอแนะนำกลุ่มก่อนนะครับมีกลุ่มสอนเทรดมีไลฟ์พาเทรดนะครับแล้วก็มีส่งผลลัพธ์กันในกลุ่มผมยังมีคอร์สการเรียนรู้ดีๆนะครับให้กับทุกท่านเป็นมือใหม่มือเก่าที่อยากจะเรียนพื้นฐานเรียน advance จะมีโค้ช สี่ถึงห้า ท่านนะครับในการพาทุกคนไลฟ์เพื่อทำกำไรในตลาด Binary Option นะครับคอร์สนี้มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับผมให้ฟรีเลยนะครับใครที่อยากได้ไปเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้เข้ากลุ่มฟรีได้เลยเพราะกลุ่มผมไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็สามารถกดเข้าฟรีต้องบอกนี้ครับทุกคนเวลาที่เราจะปั่นจากเงินเล็กไปเงินใหญ่เนี่ยมันค่อนข้างหืดขึ้นคอต้องบอกว่าหืดขึ้นคอเลยเพราะว่าเราใช้เงินเล็กแล้วเราจะต้อง all in เงินเล็กไปตั้งแต่แรกๆเพื่อให้ได้เงินก้อนใหญ่แล้วค่อยมาบริหารเงินต้องบอกว่าผมน่ะลองทำกับหนึ่งนาทีแล้วนะครับผมรู้สึกว่าทำไม่ได้ แล้วผมก็ค่อนข้างเครียดมากนะ เพราะว่ามันอยู่กับตลาดประมาณชั่วโมงถึง สอง ชั่วโมง คือกว่าสัญญาณจะมากว่าเทคนิคจะเข้าได้กว่ามันจะปั้นจากเล็กไปใหญ่ได้ มันใช้เวลานานมากนะครับ ก็เลยเปลี่ยนนะครับมาเทรดในโปรแกรมที่ชื่อว่า Blitzt นะครับ Blitzt เนี่ยนะครับมันจะเทรดได้ตั้งแต่ ห้า วินาที สิบ วินาที สามสิบ วินาทีนะครับ แต่ผมจะเลือกเทรดใน สิบ วินาทีนะครับ ใครที่จะเทรดเนี่ยนะครับคุณก็มาตั้งแท่งเทียนนะครับมาตั้งเป็น สิบ วินาทีก่อน เพื่อให้แท่งเทียนทุกๆการเปลี่ยนแท่งเนี่ยแค่ สิบ วินาที แล้วเราก็มาเลือกเวลาจบสัญญาก็คือการที่เรากดเสร็จตรงเนี้ยราคาเนี้ยเราคาดการจะขึ้นนะครับ มันจะนับไปอีก สิบ วินาทีแล้วมันจะคำนวณว่าเราซื้อได้สูงกว่าหรือต่ำกว่า แล้วมันก็คำนวณว่าชนะหรือแพ้ใน สิบ วินาทีนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครที่จะเทรดแบบ Blitz หรือใครที่จะเทรดแบบปั่นเนี่ยคุณลองมาเทรดที่ Blitz ดูมันเทรดค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้าเราไปเทรดในตลาดธรรมดาหรือตลาดที่ใช้เวลา หนึ่งนาที ห้า นาที ถ้าเราจะปั่นพอร์ตเล็กไปพอร์ตใหญ่เนี่ยผมลองแล้วนะครับผมรู้สึกว่าผมเครียดความเครียดคือมันอยู่กับตลาดนานจนเกินไปจนทำให้เรารู้สึกว่าทำไมมันไม่ได้ผลลัพธ์สักทีหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าใครที่ต้องการความเสี่ยงต่ำนะครับคุณก็ต้องไปเทรดแบบหนึ่งนาทีหรือห้านาทีแทนนะครับอย่ามาเทรดใน Blitz นะแต่ถ้าใครอยากจะปั่นเล็กๆก็ลองใช้เทคนิคผมดูแล้วก็วันนี้ผมจะแชร์เทคนิคว่าผมดูตรงไหนใช้วิธีการอย่างไรนะครับเพื่อจะเข้าซื้อแต่ละออเดอร์นะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับตอนนี้นะครับผมเติมเงินเข้าไป สี่ร้อย บาทนะครับทุกคนวันนี้ผมจะ all in เลยนะครับไม้นี้นะครับผมจะกดซื้อขึ้นผมคาดการณ์ว่าจะขึ้นเพราะอะไรฮะเพราะเห็นไหมฮะทุกคนว่ามันมีไส้ก่อนหน้าสองไส้ก็คือแรงซื้อนะครับในการซื้อขึ้นผมก็เลยซื้อขึ้นตอนนี้นะครับเรากำไรมาแล้วทุกคนรอบนี้นะครับก็จะ all in เจ็ดร้อยหกสิบ บาทผมนะครับจะเล่นให้ได้ประมาณสัก สามถึงห้าพัน แล้วผมค่อยมาบริหารเงินก้อนนั้นให้เป็นแบบไม้ละพันสองพันนะครับแต่คือช่วงแรกเนี่ยมันต้อง all in เข้าไปก่อนเพราะว่าถ้าไม่ all in เข้าไปเนี่ยเท่ากับว่ายอดเงินของเรามันจะน้อยแล้วเวลาเราเทรดเนี่ยจะมาเทรดบริหารทีละหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยเนี่ยผมรู้สึกว่ากว่ามันจะไปถึงหลักหมื่นเนี่ยช้าและทำไม่ได้แน่นอนนะครับ ตอนนี้นะครับถ้ามีไส้และแท่ง confirm ลงอ่ะเนี่ยครับผมจะซื้อลงนะครับมาเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองรอดไหมหนึ่งรอดครับโอเคไม้ที่สองของเราก็รอดไปแล้วครับตอนนี้พอร์ตเราเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทแล้วครับกำไรมา หนึ่งพัน บาทแล้วครับผมจะ all in อีกนะครับทุกคน ตอนนี้มันมีไส้อยู่ข้างล่างแล้วนะทุกคนถ้าแท่งนี้ confirm ผมขึ้นอ่าผมซื้อขึ้นแล้วครับแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอ้าวสวยครับตอนนี้เรามีพอร์ต สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม บาทครับขอ all in อีกหนึ่งไม้ทุกคนเทรนน่าจะยังลงต่อได้ทุกคนเดี๋ยวผมจะหาจุดซื้อลงนะครับไม้นี้ ดูเหมือนมันจะปรับตัวขึ้นแล้วครับ ผมจะซื้อขึ้นไปแล้วครับทุกคน ลุ้นกันครับไม้นี้ขึ้นเท่านั้น สี่ สาม สอง หนึ่ง รอดไหมรอด รอด โอเค ยังรอดอยู่ทุกคน ผมจะบริหารเงินที่ผมได้มาแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้จาก สี่ร้อย กลายเป็น ห้าพันสองร้อยสิบสอง บาท ตอนนี้ผมจะใส่ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับของเงินที่อยู่ในพอร์ตนะครับทุกคน ถ้าเกิดเราเสียไปหนึ่งไม้เราจะได้มีเงินเพื่อจะเอาคืนต่อได้นะครับ มาเดี๋ยวผมจะกดขึ้นครับ มันเหมือนมันจะวิ่งขึ้นไปหาเส้นสีเขียวนะครับทุกคน โอเค หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อยากจะเทรดได้เหมือนผมจริงๆ ก็เข้ากลุ่มมาก่อนทุกคน เพราะกลุ่มผมมีคอร์สการเรียนรู้ทั้งพื้นฐาน advance นะครับ แล้วก็ยังมีการสอนเรื่องดูแท่งเทียนแนวรับแนวต้านต่างๆนะ ใครที่เรียนรู้การเทรดแบบพื้นฐานนะ เข้ากลุ่มมาก่อน เรามีคอร์สตั้งแต่วันจันทร์นะครับ ถึงวันอาทิตย์เลยทุกคนวันละ สามถึงสี่ รอบ แล้วยังมีไลฟ์ที่โค้ชพาเทรดกันแบบสดๆด้วย สวย ตอนนี้ เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบสอง บาทไปต่อฮะ ตอนนี้ผมจะเพิ่มเป็นไม้ละ ห้าพัน บาทแล้วทุกคน เพื่อเราจะเร่งรอบแล้วครับ ตอนนี้มีไส้อยู่ด้านบนนะครับ ถ้ามีแท่ง confirm เป็นขาลงนะครับ ผมจะซื้อขาลงนะฮะ ถ้าเนื้อเทียนวิ่งมาอยู่ด้านล่างนะทุกคน ผมจะซื้อลงนะครับ อ้าวหลอกซื้อขึ้นครับตอนนี้ไปแล้ว เอาโหได้ราคาไม่ดี สวยครับสวย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เย้ มาแล้วครับ อีก ห้าพัน ตอนนี้พอร์ตเรานะครับ เป็น หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาทแล้วทุกคน ไปต่อครับ ตอนนี้ผมจะใส่ครึ่งหนึ่งของพอร์ตคือไม้ละ หกพัน บาทนะทุกคน เป้าหมายเรานะครับ สองหมื่น บาทนะครับ เพราะว่าสมาชิกท่านนั้นบอกว่าอยากให้ผมปั่นจาก สามร้อยห้าสิบ กลายเป็น สองหมื่น นะฮะ ตอนนี้ดูเป็นทรงขาลงนะครับ เดี๋ยวมารอจังหวะก่อนนะครับ มันจะเป็นการหลอกหรือเปล่า เพราะว่าเนื้อเทียนมันยังอยู่ด้านเส้น อี เอ ยี่สิบห้า ด้านบนเยอะมากนะครับทุกคน เอาละฮะ ซื้อขึ้น โอ้โห ราคานะครับไปครับ ลุ้น หกพัน ครับ สาม สอง หนึ่ง โอเค โอ้โห ไม้นี้นะครับ โชคดีมาก เพราะว่าเมื่อกี้เน็ตมันหลุดนะครับ มันปรับไปเป็น ห้า วินาทีนะทุกคน พอร์ตเรานะครับ เป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบสอง บาทแล้ว เดี๋ยวผมจะเล่นไม้ละ หกพัน ตอนนี้ขาลงครับทุกคน ขาลง ขาลง เทไหมลูก เทมา นั่นแหละ สวยครับ สวย สวย ทำไมถึงซื้อเป็นขาลง เพราะว่าไส้ด้านบนของสองแท่งก่อนหน้าเห็นไหมทุกคน มันเป็นเหมือน sideway นะครับ ผมก็เลยซื้อที่มองว่ามันน่าจะลงต่อได้นะทุกคนนะ เราจะเน้นดูที่ไส้นะครับ ก่อนหน้าแท่งที่เราจะซื้อเป็นหลักนะครับทุกคน เราซื้อสั้นนะครับ เราจะดูไส้เป็นไส้เนี่ยมันเป็นเหมือน volume นะครับ ในการที่จะมีแรงซื้อแรงขายนะ จากแท่งก่อนหน้าเพื่อเราจะอ่า follow trend ของมันไปนะครับ ตอนนี้ถึงเป้านะฮะ สองหมื่นสองพัน แต่ผมยังไม่ยอมครับ ผมจะเอา สามหมื่น ทุกคนไปขึ้นครับ ผมต้องการ สามหมื่น ครับทุกคน อุ้ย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 โอ้โหแพ้ครับไม้นี้ลุยต่อครับไม้นี้ผมจะใส่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับมาตอนนี้เป็นขาลงแล้วทุกคน ไปเลยครับมันต้องลงอย่างเดียวเท่านั้นหก ห้า สี่ สาม สอง
สอง หนึ่ง
หนึ่ง ศูนย์เอาสวยมาแล้วครับ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบสอง บาทนะครับผมขออีกหนึ่งไม้ทุกคนไม้สุดท้ายมาลุ้นลงครับไม้นี้ถ้าไม้นี้ได้ผมจะได้ สามหมื่น กว่าบาทเลยนะทุกคนจาก สี่ร้อย กลายเป็น สามหมื่น สอง หนึ่ง yes โอเค นะพอร์ตของเรานะครับกลายเป็น สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง บาทนะทุกคนผมพอแล้วทุกคนเพราะว่าถ้าผมเทรดเกินไปกว่านี้มันอาจจะมีความเครียดในตัวผมก็เลยคิดว่า สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง บาทเนี่ยพอแล้วตอนนี้ได้กำไรมาประมาณ สามหมื่นเก้าร้อย กว่าบาทผม happy มากทุกคนใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้นะเอาไปฝึกฝนก่อนนะมันไม่ใช่ว่าใครจะมาเทรดตามผมแล้วทำได้เลยนะครับเพราะว่าตัวผมเองอยู่ในตลาดนี้มาเป็นสิบปีแล้วมันสามารถมองแท่งเทียนมันสามารถมองเทรนด์แบบทะลุปรุโปร่งแล้วนะครับผมก็เลยสามารถทำได้ค่อนข้างง่ายแต่ใครที่เป็นมือใหม่มือเก่านะครับที่ต้องการที่จะฝึกฝนนะมันไม่ได้ยากเลยนะครับและถ้าใครที่ต้องการฝึกฝนจริงๆอยากจะเทรดได้เหมือนผมจริงๆก็เข้ากลุ่มมาก่อนทุกคนเพราะกลุ่มผมมีคอร์สการเรียนรู้ทั้งพื้นฐาน advance นะครับแล้วก็ยังมีการสอนเรื่องดูแท่งเทียนแนวรับแนวต้านต่างๆนะใครที่เรียนรู้การเทรดแบบพื้นฐานนะเข้ากลุ่มมาก่อนเรามีคอร์สตั้งแต่วันจันทร์นะครับถึงวันอาทิตย์เลยทุกคนวันละ สามถึงสี่ รอบแล้วยังมีไลฟ์ที่โค้ชพาเทรดกันแบบสดๆด้วยใครที่อยากเทรด Blitz เหมือนผมนะคุณก็ต้องสมัคร แปด เอ็กซ์ Trade ก่อนนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือเข้ากลุ่มแล้วก็ไปขอลิงก์สมัครที่แอดมินของเราก็ได้เพราะ Blitz เนี่ยมันจะเป็นโปรแกรมที่เทรดแบบระยะสั้นนะครับไม่ได้มีทุกโบรกนะสรุปง่ายๆคือเทคนิคที่ผมใช้ในวันนี้คือผมจะดู volume ตลาดเป็นหลักโดยการที่เราดูไส้เทียนก่อนหน้าและเอา อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า มาดูเทรนด์ว่ามันกำลังเป็นขาขึ้นหรือขาลงคลิปนี้นะผมทำสำเร็จแล้วนะครับทุกคนแล้วก็น้องสุดหล่อสุดรักที่บอกให้ผมปั่นสามร้อยห้าสิบกลายมาเป็น สองหมื่น วันนี้ผมก็ทำให้แล้วนะจ๊ะจาก สี่ร้อย กลายเป็น สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับก็ทำให้เรียบร้อยแล้วก็เอาเป็นว่าวันนี้นะครับใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้นะช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe ด้วยกดกระดิ่งด้วยเดี๋ยวผมจะทำคลิปใหม่ๆออกมาออกอาจจะออกมาบ่อยขึ้นเรื่อยๆแล้วคุณก็จะได้เห็นเป็นคนแรกๆนะครับช่วงนี้นะครับมันกำลังเข้าช่วงสงกรานต์พอดีนะครับอยากให้ทุกคนนะครับเทรดเอาเงินไปเที่ยวสงกรานต์กันแล้วก็ใครที่เที่ยวสงกรานต์ขอให้เที่ยวแบบปลอดภัยนะครับสนุกสนานขอให้ทุกคนมีความสุขในปีใหม่ไทยแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตมีเงินมีทองไหลมาเทมาในปีนี้เยอะๆนะครับใครเทรดก็กำไรกันรัวๆนะจ๊ะ happy วันปีใหม่ไทยนะจ๊ะสวัสดีครับ